One, two, three, yeah!
โอ้เดี๋ยวสเตย์คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผม Film Gaming นะครับผม อ๋อ ในคลิปนี้ผมก็จะมาหา Seed สยองนะครับผม บางคนเขาอาจจะเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะเฮ้ยเสียงรอบเลยบางคนเขาอาจจะแบบเป็นแบบ ขุดลงไปใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันจะมาโผล่ขึ้น แล้วผมก็จะมาใส่ Seed นะครับผม Seed แบบ ให้เห็นกับตาแบบนี้ เข้าไปครับผม ก็เข้าไปตามผมเลยครับผมนะก็ Seed ตัวเลื่อนลงมาปุ๊บ เปิดเปิดเปิดนี่นะครับ อันนี้ไม่รู้เปิด เปิดเอออันนี้มัน ข้าว อืมแล้วก็ใส่ Seed นี่ผมใส่ Seed ตามผมเลย ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ผมก็เล่นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามเนี่ยผมไม่ได้เล่นภาคเอ่อ ใหม่ ภาคอะไรดิ หนึ่งจุดสอง จุดศูนย์จุดสองเออจะพูดมาแล้วก็กด play ไปเลยครับผมใส่ Seed หนึ่ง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 นะครับผมกด play ไป อ่า แต่คลิปนี้สั้นขออภัยด้วยนะครับผม ก็มาใส่ Seed แบบสยอง นะครับผม ฮ่าฮ่า ใส่ Seed สยองกันนะครับผมก็ รอโหลดเสร็จเนาะ เราโหลด map ก็ที่คุณผู้ชมเข้ามานี่ก็จะเห็นเป็นหน้าตาประมาณนี้ ให้คุณผู้ชม เอาอืม เอานิ้วที่คุณผู้ชมถนัดครับเออเรียกอย่างงี้หันไปฝั่งขวาครับแล้วก็ เดินไปครับผมเดี๋ยวเหาะไปก็ได้ครับผมใครที่เรียนชีวิตรอดก็เดินนะครับผม ก็อาจจะเห็นเป็นหินอย่างเงี้ยนะครับผม เห็นปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ครับผม อ้อมหินมาแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นตรงนี้ นะครับผมมันอาจจะเป็นที่ อะไรหรือว่า เป็นการคาดเดา น็อตกับฮิโรบายปะทะกันนี่ครับผมสิ่งที่ อยากคุณผู้ชมอยากเห็นนั่นก็คือ คือ เท่เลยครับผมนี่ก็ทำการบินหรือเดินมาครับผมก็อาจจะเห็น นี่แหละเยี่ยผม ก็ บางคนมันอาจจะแบบผมไม่ได้ตัดต่อนะ ครับผมเข้ามาทำไม ครับผม ก็ ปกติมันอาจจะเป็นแบบขุดลงไปนะครับผมเนี่ยขุดลงไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้แม่เข้ามานะครับผมก็บางคนเนี่ย บางคนอาจจะเห็นแบบนี้แต่ผมเห็นเห็นเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่ามัน ยังไงยังไง ไม่ใช่ผมเดี๋ยวขอดินมาถมกัน แต่ว่าดินเออทรายทราย คนละอัน แต่ว่าทราย what the fuck ไหนวะ fuck in เดี๋ยว พูดผิดไปนี่ชิบหายเจดา เยี่ยผมก็นี่แหละฮะคุณผู้ชม ครับผม ไม่ครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่มาหาซื้อสยองสยองผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ว่ามันเป็น ตัวอะไรกันแน่นะครับผมที่มันเป็นอยู่ในนี้ แล้วก็เห็นนั่นไหมเขาเรียกว่าอะไรวะปราสาท ใช่หรือ พีระมิดเออพีระมิดครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับเย้